มาดูไฟสะพานสูงครับเอ่อ ข้ามทางรถไฟครับแถวบ้านเพิ่มว่าตอนนี้ไม่มีไฟสักดวงเลยครับ ทางมีไฟทางต่ำอยู่ดวงเดียว พอขึ้นมามืดตื้อๆแล้วครับ อันนี้อาศัยแสงจากรถ นะครับ โอ้ มืดตื้อๆเลยครับ โอ้เป็นงานไหนเนาะ ช่วยดูแลด้วยครับ เนี่ยชาวบ้านเขาเขาบอกมา ครับ ช้าๆครับช้าๆ ไฟไม่มีเลย ไฟไม่มีเลยครับ โอ้โหโห อันตรายมากนะครับ ครับ ช่วยมาดูแลไฟไฟไฟบนสะพานข้ามทางรถไฟ จากตัวอำเภอโนนสูงโนนนาโนนแต้วไปบ้านเพิ่มนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาโน่นข้ามบ้านเพิ่มครับ มีไฟทางต่ำแต่ข้างบนนี่มืดนะครับ อืมจะเหตุใดก็ไม่ทราบ ครับอันตรายนะครับ ลงมา ถึงข้างเขาบ้านวัดดอนแต้ว ถึงจะมีไฟครับ แต่ทางขึ้นสะพานโค้งเกือกมาเลยนะครับ ไม่มีไฟเลยครับ ช่วงนี้ไม่ตั้งใจครับมารีวิว เปิดไฟปันเองให้ดูครับสวัสดีครับอันนี้ทางเข้าวัดนะครับ ขณะที่ทางในไฟสูงครับอันนี้คือวันที่ สิบสอง เมษายน หกเจ็ดครับสวัสดีครับ ขอบคุณสูงพระปันเอง